โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาวันนี้นะครับแพ็กเงินนะครับซื้อ1แถม1นะได้มาน่าจะ26อันนะเพราะว่าซื้อ10มันบวก3ใช่หรือเปล่าอะมันขึ้นว่าซื้อ1แถม1ก็ต้องแปลว่าได้26นะเดี๋ยวเราจัดมาเลยละกัน ก็จัดมาแล้วครับ350นะ เหลือที่เหลือเก็บไว้รอเล่น EBS ครั้งหน้าแล้วกันนี่ครับ26ชิ้นครับผมเฮ้ยได้กุญแจอีก46ชิ้นเลยนะ เฮ็ดรู นี่มันต้องคุ้มแล้วแหละ <laughs> นะครับมาดูนะครับผมว่า350กับเรื่องกิจกรรมไปเมื่อกี้600อ่ะเราอันไหนจะคุ้มกว่ากันนะ600เมื่อกี้ได้ตังค์มา 5,000M นะทุกคน6ชิ้นครับผม150 200เรียงมา200ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว1 ถึง 2,000 โอเคอยู่400มาสวย150ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเพื่อนไม่ได้แล้วไม่ใช่แล้ว400สวย อันบนๆไม่มาเลยว่ะทุกคน <laughs> เชี่ยอะไรวะน่ะโอ้โหดูมันจะไม่คุ้มเลยครับล่อซื้อครับผม อันนี้แบบล่อซื้ออุทาหรณ์เลยใครคิดจะซื้อแพ็คเงินโอ้โห400โอ้เหมือนจะไม่คุ้มนะเฮ้ย500ถึง 5,000 มาโอเค โอ้โห150นี่โคตรเหี้ยเลยนะออก150บ่อยๆเนี่ย400โอ้โห150 8ชิ้นแล้วทุกคน8ชิ้นนี้ถึง 1000M ไหมเนี่ย โอ้โห500ถึง 5,000 มา2ชิ้นแล้วทุกคน โอ้150หมดแล้วครับ เหมือนคลิปนี้จะไปไวนะเดี๋ยวผมขอเอากุญแจมา ดูแล้วกันดูก่อน ว่ามีอะไรซื้อหรือเปล่า กุญแจ อันนี้ใช้5อันเพื่อปลดล็อก ใช้200ใช้50เรามีอยู่46ชิ้นนะ อันนี้การันตี 100M อันนี้30สุ่ม30ถึง300เลยนะ อันนี้คุ้มกว่ากันวะ ผมเอานี้แล้วกันนะทุกคนเปิดได้เยอะด้วย ได้กี่ชิ้นวะ5 5 45ได้5อันนะ5กล่อง เผื่อได้ลุ้นไงมันลุ้น300ถึง30ถึง300อันนั้นได้แค่การันตี 100M นะครับ มาดูนะผมว่า350บาทเนี่ยจะได้มากี่ M นะครับทุกคน มีอยู่ 5,400 นะครับ 5,400 อันนี้ก่อนเลยแล้วกัน 6,000 ละ 8,000 9,800 แล้ว เดี๋ยวมาสรุป ทีเดียวเลยแล้วกัน500ถึง 5,000 ครับ500กับ900มาเป๊ะเลยนะมาเป๊ะเลยนะไอสัตว์ ไป100 100ถึง200ครับ50 400 450โอเค หมื่นแล้วตอนนี้ 12,000ครับ มาดูนะผมว่าอันนี้จะเท่าไหร่ นี่เห็นไหมมันคุ้มอยู่นะมี200มาอยู่นะครับ โหนอกนั้นแม่งกากชิบหายเลย โอ้ 12,000อ่ะหักไปประมาณ 5,000 เหลือ 7ได้มา 7,000 ก็ ถือว่าไม่เท่าไหร่นะซื้อ1แถม1แล้วก็ไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ย อยู่กับดวงอ้าวเหลือ21อันเลยเหรอ21เปิดได้อีกนี่หว่า เมื่อกี้55 25เนาะไอ้เหี้ย55 55 40คูณยังไงวะเมื่อกี้โอ้ขอไปด้วยครับทุกคน อะไรวะน่ะ โอ้โหไหนวะอันนี้55 25ได้อีก4อันนะเหลือ20เหลือ21ใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค 5 4 20โอเค เฮ้ย คูณยังไงวะได้40เมื่อกี้ได้45 55 45คูณยังไงวะ โอ้โห แล้วแม่งคนดูไม่ถึงตอนนี้แม่งคอมเมนต์ด่ากูแล้วเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย50 70เนี่ยการันตี 100M เมื่อกี้ได้มา2กล่องคุ้มกว่า โอ้โหทุกคน 13,000โอเคได้มาประมาณ นั่นแหละ 7,000 นะประมาณ 7,000M นะครับ อ่ะถือว่าก็ไม่ค่อยต่างจากกิจกรรม EBS เท่าไหร่นะ EBS แม่งได้ลุ้นด้วยนะครับทุกคน โอเคแล้วคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้ว น่าจะมีแค่นี้แหละ นะครับ ผมว่าจะซื้อชไมขึ้นนะตังถึงด้วยนะเนี่ย 10,000M จัดเลยแล้วกันนะไม่รีรอครับ ตังแม่งสูงสุดด้วยเหี้ยกดราคาชิบหายเลย โหตัง 10,000M หมดแล้วครับ <laughs> ใช้วันเดียวหมดครับผมตัง 10,000M เป็นไงล่ะเอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่องปะล่ะเอาเรื่องปะล่ะ เดี๋ยวใครอยากให้ผมรีวิว ID หลักผมเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ผมว่าจะทำคลิปสอนยิงฟรีคิกนะครับผมสำหรับใครที่ยิงฟรีคิกไม่เป็น ผมเห็นคนบอกว่าแบบยิงฟรีคิกยากมากนะครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วกัน <laughs> ว่าฟรีคิกเนี่ยมันยิงยังไงนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูครับไปสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไวมากนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายใครมีนักเตะไทยลีกเนี่ยเอามาขายต่ำนอกให้ผมได้นะบวก8เนี่ย ไอ้มีตัวอะไรบ้างวะตัวนี้ก็เอามาขายได้นะถ้าใครมีนะ <laughs> เดี๋ยวผมคงต้องเติมซื้อ M อีกก็มีโยอันดาวาเลสนะครับโรเจอร์รินโยนะครับจองแจยอง แล้วออสมาจูเนียร์เนเกา อาเชมปองนะครับตัวนี้ก็บุรีรัมย์เอ็ดก้าก็บุรีรัมย์นะครับ นักเตะที่ผมใช้อ่ะผมจะใส่รูปทุกตัวเลยนะที่หาได้นะ <laughs> ที่ผมหาเจอผมจะเอามาใส่แมดดิสันเนี่ยหาไม่เจอไม่มีรูป โรนัลโดหาไม่เจอซอนก็หาไม่เจอนะครับ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรทุยลิ้นพัน <laughs> คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับกด subscribe กดกระดิ่งรอเลยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายจุ๊บๆคลิปที่อาจจะไม่ตัดนะเพราะว่ามัน กลัวมันสั้นเกินไปนะ5 นาทีเองครับผมไปละบ๊ายบาย จุ๊บๆ